ให้ทายค่ะวันนี้เราอยู่กันที่ไหน วันนี้นะคะเราอยู่กันที่คาเฟ่แถวย่านอารีย์นะคะ
โอ้ยคือเข้ามาตอนแรกนะคะ คิดว่าอยู่ญี่ปุ่นหรือเปล่าเนี่ย คือมันได้ feel ญี่ปุ่นมากค่ะทุกคน ไปค่ะทุกคนไปค่ะ ได้เวลากินขนมแล้วค่ะ ทานขนมเสร็จแล้วออกไปถ่ายรูปกันดีกว่าค่ะ ท้ายคลิปมีรูปมาฝากกันด้วยนะคะ ไปชมกันเลยค่ะ คิดว่าอยู่ญี่ปุ่นเลยนะคะเนี่ย ที่นี่นะคะ มีมุมถ่ายรูปหลายมุมเลยค่ะ หวังว่าเพื่อนๆจะชอบกันนะคะ